นี่ไงพี่โดมแน่
มาแล้ว ไหนพี่อยู่ไหนอะ
ๆนี่ไงอยู่นี่
เอ้ย
โอ้โห
พี่
ไปเร็วเร็ว
เฮ้ยมันกระโดด
มันให้ไปทางนี้ปะ
ได้แดดได้ต่อยได้ใช้ skill ได้
เนี่ย
เฮ้ยอ๋อมันให้เราเข้า dungeon เหมือนในเรื่องเหรอ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่เลยต่อยเลย
นารูโตะ
โอ้ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
เออ
มันไม่มีหลบนะ
เออมันไม่มีตบว่ะ
ไม่หลบหรอวะไหนดิ
เออ
มันไม่มีต่อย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 นี่ไงเฮ้ยอยู่ไวไวไวเก็บตังค์เก็บตังค์
เออ เออ
นี่ไง
เดี๋ยวผมจัดการให้ เออปลาเหรอเอ้ย
ไปบนบนแล้วพี่เพ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เอ้ยต่อย
S S S
แม่งต่อยไอ้นี่พังเลยอะ
นี่ต่อยพื้น
แม่งต่อยไอ้ tower พังเลยอะ
ไม่มีวิญญาณลอยขึ้นฟ้าด้วยเดี๋ยว
จริงอะ
พี่ได้อะไรมา
เอ้ยว่ะ อิตาชิ
คืออะไรอ่ะ
อิทาจิ
อุ้ยบูท
แม่งอิทาจิ
เฮ้ยอิทาจิอิทาจิ
เออ งงเลย
ไอ้บอสอ่ะอุ้ยไป
อุ้ย พ่นไฟ
Solo Leveling มันต่อวะ พี่ปิดเรื่องวันนี้
เฮ้ยมันอาจจะเป็นแบบอนิเมะไงแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ season ของ Solo Leveling มันอาจจะมีหลายๆเรื่องหรือเปล่า
อ๋อ อาจจะเหมือนกินามะนะ
อืมอือ
อุ้ยของคุณไฟนี่แหละตอนนี้
นี่นี่ต่อยต่อยต่อยหลังตุยหลังตุยหลังตุยหลัง
ต่อยต่อย อุ้ย นี่แน่
ตุยตุยหลัง
ตุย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 หลังตุยหลังตุยหลังนี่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 เอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บนี่นี่แน่เฮ้ย
ตุยหลังตุยตุยตุยหลัง ตุยหลังตุยหลัง อืออือ
เลย กดเลย
จะตายแล้วจะตายแล้วโดม
เอ๊ะเอ้ยแกตายละ
อือ
เฮ้ยตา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 ยเฮ้ยตายแล้ว
เออโอ้โห
โอ้ได้แล้วพรุ่งนี้ ใส่ equipment เลย
ฮึบ
equip มีอาวุธด้วย
โอ้ดาบล้มต้นเหมือนกันเพื่อน
อ๋อมันใส่อาวุธได้อย่างเดียวเหรอ skill เฮ้ยมี up skill ด้วยพี่
มันเลือกได้ด้วยว่าจะถือปืนหรือถือดาบอัพตรงไหนอะ skill เนี่ยนะ
มันมีช่อง skill นี่ไง
ไปเราไปดูกันต่อดีกว่า
ไป let's go
เฮ้ยจ่ออุ้ย
ปิ้ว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 เฮ้ย อุ้ยอุ้ย Gatling Gatling โอ้โห
โอ้โห
skill ปืนมัน Gatling
ฟัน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 
ยิงยิงยิง
อือโหท่าฟันโคตรเท่อะ
ยิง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 
ฟิวโหยท่าอย่างไกล
ยิงยิง
เฮ้ยอืออือ
อ๋อกดค้างได้เลยไม่ต้องกดย้ำ
อืออืออือ
กดย้ำก็ไม่ได้ปืน
อือ พี่โดมยิงตัวข้างบนเพื่อน
ยิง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 อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ จิ้ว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 
เออ
เฮ้ยมันอยู่เนี่ยเฮ้ยบอสอิทาจิเหรอวะ
มาอิตาจิว่ะ มาเจออิตาจิแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมา
อือฟันไปก่อนหนึ่งที
นี่ยิงก่อนเลย
อือ นี่แน่นี่แน
ยิงเลยยิงเลย
่
นี่ยิงเลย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 
เฮ้ยทำไมมันลอยได้ด้วยวะ
เฮ้ยใครฟันร้อยอ่ะ
<laughs> วู้ฮู
สลิ้ง
80 EXP
โอ้ ของแร่
นี่โดมลองดูนี่ไหมปรับระดับเดียวเนี่ย อุ้ยนี่ไง Solo Leveling
เฮ้ย Solo Leveling เฮ้ยมีดาบ200ขายที่นี่อีกโอ้โหสวยด้วยดาบสวยมีสัตว์วิเศษคือแล้ว
สรุปแม่งเราสู้เขาไม่ได้เพราะว่าสัตว์เลี้ยงโหดเกิน
แปลกนะบู
ล่อมา
อุ้ยได้อยู่
เฮ้ย
ชุบชุบชุบนี่ไงได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย
เฮ้ยปิ้วปิ้ว
ล่อรวมๆกันล่อรวมๆกันแล้วเราค่อยใช้ skill เพื่อน
เนี่ยเราใช้ไปแล้วเพื่อน เอายังมีอีกเหรอ
รอให้มันเป็นแถวตรง
โอ้ยโคตรเยอะเลยว่ะ
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยมีตัวใหญ่ด้วยมีตัวใหญ่ด้วยอุ้ย นี่แน
ยังไง่หุยสวยจัด
อุ้ยโอ้นี่ไงรอกูดาวก่อน
อึ๊บโอ้โห ปาดปาดหน้าเค้กไปหนึ่งที
นี่แน่
อึ้งอุ้ยอุ้ย
อุ้ย ไวอะไว
อุ้ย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 ตัวใหญ่นี่ไม่ตายยังไม่ตาย
อุ้ย อุ้ย
ฮึบ อุ้ยมีท่าใหม่มาด้วยโดมเห็นปะ
ท่าไหน
ของผมมีท่าใหม่มาแล้วนะ
อุ้ยมี level up แล้วเหรออ๋อมันต้องใช้อาวุธนั้นไปเรื่อยๆเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย skill ใหม่มาแล้วจิ้ว
จึ๊กจึ๊กจึ๊กแทงจวกแทงจวก
อ๋อ
เฮ้ยมันเปลี่ยนแล้ววะ แต่เหมือนจะเป็น skill ระยะใกล้นะ
โชว์ combo skill 2อะนะ
ใช่
เหมือนทิ่มไปไกลเลย
จริง ปุ๊บปุ๊บ
อุ้ย
ปุ๊บ
นี่อ๋อนี่คือมันดันไปเรื่อยๆเลยนี่
ใช่ใช่มันจะสู้ไปจนกว่าเราจะตายปะ ถ้า เข้าใจไม่ผิด
น่าจะมั้ง
ปุ๊บ
ทิ่ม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 
ปุ๊บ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 
ทิ่มทิ่มทิ่ม ทิ่มทิ่มหลบหลบทิ่มทิ่มฟัน
เฮ้ย จึ๊กจึ๊ก
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
อึ๊บฮึบฮึบ ล็อกหลบล็อกหลบ
จึ๊บพับ
อึ๊บปุ๊บ
พับ เริ่มตีเจ็บแล้ว
ปุ๊บปุ๊บ จริงเจ็บจริงโอ้ดูดิทำไมพี่โดมเลือดไม่ค่อยลดเลยวะ
ผมลบมาโอ้ยโอ้ยเริ่มลดละ <chuckles> มันเริ่มตีสตันแล้ว
โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
มีแตก
เออ เออมันมีเติมเลือดไหมวะเนี่ย
เออ โอ้
เฮ้ยโอ้ยเกือบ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  โดนเป็นข้อเลยเมื่อกี้เออโอ้ยดูเลือดดิเลือดกูเหลือ22อะโดมแต่ใช้ได้แค่
โห
skill แรกเลยนะ
โอ้
skill สองแม่งแบบประชิดตัวไปหน่อย
จริง
ผมรออยู่ผมรออยู่เร็ว
ตีตีแดบได้อยู่ตีแดบได้อยู่
ว้ายกดผิดตายเลย
เออ
เฮ้ยดาบขอบสวรรค์ว่ะดาบใหม่ว่ะโอเคมีที่ up skill ละ up skill ดาบ
เฮ้ยเราเลเวล10แล้วเฮ้ยมีคนมาที่นี่ด้วยเฮ้ยดูนี่หมอนี่ดิโอ้หมอนี่มีอาวุธสวยจังอะ
นี่ไอตัวเนี้ยที่มันอยู่ในเรื่องที่มันโหดๆอะ quest นี่แม่งยังนี่ไง มีเก็บ quest ได้ด้วย เอ้ยเฮ้ยทำไมตามมาอย่างเงี้ย เฮ้ย อุ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยนี่กระโดดได้ด้วย
อืม
ลืมไปเลยว่ามันกระโดดได้อะ
อืม อืมอุ๊ย อุอุ
ปิ้งปิ้งปิ้ง
อุ อืม อืม อืมอุ๊ยกูเจ็บเจ็บเจ็บ
อืออือ อือ จิ้วเรียบร้อย
อืมสวย
อึ้งช้าไปหนึ่งที มาช่วยทีนึง
อืม
โอ้ยโดนตี
อืมหลบ โดดหลบ
อือ
อืม อืม
อือ เออ
อืม
ปิ้ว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 สวย
เออ
มาช่วยแล้วพี่โดม ปุ๊บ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 
อือ อืม
ปุ๊บ
อืม
พี่โดม level up แล้วใช่ไหม
โอ้โฮ
โอ้ยเยอะมาก
พี่
อื
หนีมาหนีมา
อ
รวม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 
ฟู ถ้าเกิดมีหลายคนมันน่าจะจบไวกว่านี้นะใช่ไหม
ใช่
อือฟู
อุ๊ยพี่เยอะจังอะ
นั่นดิเยอะมากเลยอะทำไมมาถึงตามผมเยอะจังวะ
อืม
มาแล้วมาแล้วพี่โดมเรามาล่อแล้วก็ เอ้ยโอ้ยอุ้ยตายเลย
มาแล้วเหรอพี่โอ้โฮ
อันที่สาม
เฮ้ย
ดึงดึงหุยได้ของใหม่แล้วกระบี่หายากพี่โดมผมได้ item ใหม่ละโอ้ยบวก attack 77อะถ้าเกิดเราเลเวล20เราจะได้ปลดล็อกฉายาพี่โดมเป็น solo leveling
ใช่เหรอ
ได้ attack บวก100เนี่ยตอนนี้ผมได้ฉายาแบบว่าเวลาผ่านบอลไป10
ว่ะ
wave ใช่ป่ะมันจะได้ฉายาเนี่ย
เฮ้ยดาบม่วง
ได้ จริงเหรอ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่โดมไหนขอดูหน่อย
พี่ เหี้ย
ไหนขอดูหน่อย
พริบเลย
เท่โคตรเท
นี่ไง่ เฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
ใส่ Hat ด้วยโอ้โฮ
เอาไอ้ดาบโคตรเท่อะดาบม่วงอะมันมีดันเวล10ด้วยเหรอข้างบนเหรอมันเวล 20เนี่ย
นี่ไง normal อะ normal มันจะได้เยอะกว่าเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันลองดู
ดูดรอปม่วงเลย
ทำไมมันรู้สึกว่ามัน ตีโดนเร็วกว่าในเมื่อกี้วะ
<chuckles> โหดกว่าอย่างงั้นเหรอที่มันอึดกว่าด้วยนะ
ถึกถึกอึดจริงอึดจริงอึดมาก
ตีแรงกว่าด้วยอะเหมือนเราแบบเริ่มเวฟกลางๆตอนไปนั่นแหละ
อึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบอุ้ยมันเด้งด้วยอะ skill เนี้ย skill แรกอะ ทำไมของพี่โดมตีแล้วมันเด้งด้วย skill ดาบเหรอ เห็นปะมันเด้งด้วยเห็นปะ
อุ๊ย มันเด้งไงเมื่อกี้ skill ดาบว่ะของดาบ
จริงอะดาบมี skill ด้วยโคตรจ้าบเลย
มันก็ skill ดาบเหมือนเดิมแต่มันติดเด้งอะเพราะสถานะแน่เลย
น่าจะใช่น่าจะใช่ดูดิเห็นปะโคตรไกลอะ
สถานะเด้ง
เฮ้ยหรือว่าของผมก็เด้งวะ
อุ๊ย อาพี่วีลองชาร์จอะลองชาร์จ เด้งอา
เฮ้ยเด้งเหมือนกัน
มาอีกเว้ย
โอ้โหมันเฮ้ยนี่ไงมันเปลี่ยนตัวแล้ว
เฮ้ย เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว หัวโล้นหัวโล้น หัวโล้นแล้ว <chuckles>
<laughs> ไม่โล้นเพื่อนมันมีผมอยู่เดี๋ยวผมมันสีทอง
อ๋ออ๋อเห็นหัวโล้นเฉยเลย
เข้าข้างหลังไม่ดีเลย นิสัยไม่ดีเลยแอบตุ๋ยเวลาคนอื่นสู้กันบอลแล้วบอลแล้ว
บอลแล้วเปลี่ยนบอลแล้ว
ใกล้บอลแล้ว
โอ้โฮ
เออใส่ก่อน
จับรวมก่อนพี่จับรวมจับ
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบนี่ อู้แต่กว่ามันจะตายนี่นานอยู่นะเนี่ยทำไปเล่น
อืม อืม
โอ้ยหมดเวลา
อะไรอะเอว
อ๋อมันมีเวลาด้วย
โอ้โฮมีหมดเวลาด้วย แย่เลยงี้